สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาต่อ EP 2 กันนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเป็นอันนี้ก่อนละกันนะคะ นี่คือกล่องสุ่มแบบห้องนะคะ ก็คือแบบพวกห้องนอนห้องอะไรแบบนี้นะคะ นี่ค่ะจะเป็นรูปร่างแบบนี้เลยค่ะ มีคอลเลกชันให้เลือกด้วยนะคะ อันนี้คือห้องทานอาหารนะคะ ห้องนอน ห้องเลี้ยงสัตว์นะคะ ก็คือแบบเป็นที่สำหรับให้สัตว์อยู่ ห้องดนตรี ห้องพัก ห้องแขกนะคะ ห้องรับแขกนะคะ ห้องแต่งตัว ห้องเรียน ห้องน้ำ แล้วก็ร้านขายขนมค่ะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการหยิบหนึ่งอันขึ้นมานะคะ เพื่อแบบจะไม่ให้นานเกินไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหยิบหนึ่งอันแล้วมาดูว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะ มาเรามาหยิบกันค่ะ คิดว่าไม่ได้ นี่ค่ะเป็นอันนี้นะคะ เราได้เป็นอันนี้ค่ะ เป็นห้องอาหารนะคะ คือห้องกินข้าวนี่เองค่ะ นี่อันนี้นะคะ ก็จะเป็นตามแบบนี้เลยนะคะ นี่ มาค่ะ อันต่อไปนะคะ เราจะมาแกะอันนี้กันค่ะ เป็นเครื่องดนตรีนะคะ ทุกคน นี่เป็นเครื่องดนตรีแบบนี้เลย มี 12 คอลเลคชันให้เลือกนะคะ ก็จะมีแบบนี้ นี้ นี้
บังค่ะ มาใกล้ๆหน่อยค่ะ
นี้ แล้วก็นี้ แล้วก็นี้ อันข้างก็จะมีนี้ อันนี้ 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 อันนี้ค่ะ มาเรามาแกะกันเลยนะคะ ลวดลายกล่องค่อนข้างที่จะสวยนะคะ เป็นสีม่วงนะคะ เรามีเปียโนค่ะทุกคน เอาขาหลุดค่ะ
บังนะคะ เปียโนหัวทิ่มนะคะ
นี่ค่ะเปียโนน่ารักมาก
ดีดได้ไหมคะ
อุ้ย ฮะเปียโน
เล่นได้ไหม
เล่นไม่ได้ค่ะ แต่ว่าเขาทำแบบรายละเอียดดีมาก
มาดูสิ อ๋อ
มีปุ่มกดมีอะไรด้วยนะคะ
ช้าๆค่ะ ให้เพื่อนๆดูช้าๆ
นี่ นี่เลย แล้วจะมีขาข้างล่าง เราได้ไมค์ค่ะ เราได้ไมค์ด้วยสองอย่างเนาะ ไมค์เขาทำรายละเอียดดีมากเลยเนาะ
มาใกล้เกินไปมันจะเบลอ
เราถือว่าเราได้เป็นเซตนี้นะคะ น่ารักมากเลย แบบจิ๋วๆทำรายละเอียดดีมาก ต่อไปนะคะ เรานะคะจะมาเปิดกล่องนี้ค่ะ แบบเหมือนแบบแต่งตัวไปปิกนิกอะไรอย่างนี้นะคะ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้เหมือนกันนะคะ เขาแค่ปิดอันนี้ไว้ นี่นะคะ เป็นอย่างนี้เลย นี่หน้ากล่อง นี่ค่ะตัวมี6ตัวให้เลือกนะคะ มาดูกันว่าเราจะได้อันไหนค่ะ มันเกาะอะไรเนี่ย ขยับ
พูดดังๆค่ะเพื่อนไม่ได้ยินค่ะ
อันนี้รองเท้านะคะรองเท้าน่ารักมาก นี่คือตัวของน้องค่ะ ต่อไปนะคะมีของอีกอย่างหนึ่งค่ะทุกคน อยู่ไหนนี่เดี๋ยวเราเทออกมาเลยก็ได้ค่ะ นี่ค่ะเป็นเขาเรียกว่าอะไรคะของกินเนาะ เหมือนแบบอะไรปิ้งสักอย่างหนึ่งแล้วก็ใส่ไม้นะคะนี่ค่ะก็ถือว่าน่ารักอยู่นะคะ
แพนเค้กแล้วกัน
ใช่เหมือนแพนแบบแพนเค้กเนาะอารมณ์แบบแพนเค้ก มา เดี๋ยวเราจะไปกันที่กล่องต่อไปกันเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ เป็นกล่องแบบแต่งตัวไปโรงเรียนนะคะแบบโรงเรียนแบบอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ อันนี้นะคะก็จะเหมือนกันกับด้านนี้เลยเพราะว่าเขาแค่สลับตัวเฉยๆนะคะ นี่มันจะมี6แบบให้เลือกค่ะนี่น่ารักมาก เรามาดูกันว่าเราได้ตัวไหน นี่ได้ มาแล้วค่ะ นี่ค่ะได้เป็นตัวนี้นะคะมีหมวกให้ใส่ด้วยนะคะเรามาดูของกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง นี่ค่ะรองเท้าน่ารักมากนี่ รองเท้าสีทองค่ะ คู่นี้ หนึ่งคู่ แล้วก็มีไม้บรรทัดค่ะนี่น่ารักมากเลยนะคะ ต่อไปนะคะกล่องต่อไปก็คือเป็นHappy Cat ค่ะ Happy Cat ก็คือแบบทุกคนอาจจะคิดว่ามันเป็นแมวถูกต้องแล้วค่ะแมวนั่นเอง นี่เป็นกล่องนี้ค่ะ ที่จริงเราเปิดจากด้านล่างนะคะแต่ว่าพอเวลาตั้งอย่างนี้มันก็ไม่สวยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเปิดจากด้านนี้กันบ้างค่ะก็จะมี4ตัวเลือกให้เลือกนะนี่น่ารักทุกคอลเลกชันเลยค่ะ นี่ถ้าเรามีเยอะๆนะคะก็สามารถต่อแบบนี้ได้นะ มาเรามาแปะเปิดกันเลยค่ะ นี่ค่ะเอาได้เป็นอันนี้นะคะมีฐานด้วย มีฐานนะ แล้วก็ มาดูน้องแมวกันค่ะน้องแมวจะเป็นแบบไหน เป็นน้องแมวน่ารักมากเลยค่ะเหมือนกำลังปีนบันได อยู่เลย แล้วนี่ก็คือบันไดกับฐานอีกชั้นข้างบนนะคะ น่ารักมาก ต่อไปนะคะ จะเป็นอันนี้ค่ะนี่เป็นเสาแล้วก็มีปุ่มกดด้วย อันสุดท้ายจะเป็นอาหารของน้องค่ะนี่น่ารักมาก แล้วก็มีหวีอยู่ข้างในค่ะทุกคน ซึ่งเราใส่ไว้ข้างในเนาะ นี่หวี เล็กๆมาเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะเราจะฐานไว้ข้างบนนี้เนาะ ชิป แล้วก็ใส่ตัวนี้ลงไปค่ะ ต้องใส่แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ใส่เสร็จแล้ว ทุกคนสามารถเอาตรงนี้ใส่ได้นะคะ เพื่อมันให้แน่นเนาะ แล้วก็ใส่ตรงนี้เอาบันไดใส่นะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตมาค่ะ แล้วก็ไอตัวน้องเนี่ยเอาแบบนี้ใส่แบบนี้เลยค่ะ นี่น่ารักมากเหมือนน้องกำลังปีนบันไดขึ้นไปข้างบนเนาะ แล้วก็อาหารก็วางตรงไหนก็ได้ค่ะ นี่น่ารักมาก ต่อไปนะคะเราจะไปกล่องต่อไปกันเลยค่ะ กล่องต่อไปนะคะ จะเป็น กล่องนี้นะคะก็คือมันแบบกล่องแคมปิ้งธรรมดา แต่ว่าเราสติกเกอร์วงบัสมาติดนะคะ ก็คือมาจากการนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาติดกันเลยนะคะ เรามาดูว่าเขามีอะไรลูกเล่นภายนอกก็คือมีอันนี้ค่ะ มีล้อที่สามารถเลื่อนได้นะ
8 นาทีแล้วนะคะ
ค่ะ แล้วก็มีสายลากจูงนะคะนี่ น่ารัก เรามาดูข้างในกันเลยค่ะ ข้างในนะคะเขาจะมีเก้าอี้ที่น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ เอามาตั้งได้เนาะแล้วก็เป็น โต๊ะนะคะ โต๊ะขอไม่โชว์นะคะ เพราะว่าตรงนี้มันติดยากแล้วก็เห็นไหมคะ มันกระเด็นเมื่อกี้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น กาน้ำร้อนนะคะ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าถ้วยไม่ใช่ถ้วยสิ แก้วนะคะ แก้วแบบเหมือนเก็บความเย็นอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีเหมือนที่ชงกาแฟค่ะทุกคน นี่น่ารัก แล้วก็เป็นไม่ใช่ที่ชงกาแฟสิที่ ใส่ผงกาแฟแล้วก็อันนี้คือที่ชงกาแฟค่ะนี่สามารถอย่างนี้ได้ด้วยนะ แต่ว่านี่ค่ะ
เปิดฝาได้ด้วย
เปิดฝาได้ด้วยแต่ในข้างใน
9 นาทีแล้วนะคะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นที่ประกอบโต๊ะค่ะนี่ไม่ใช่สิเป็นขาโต๊ะเนาะ เดี๋ยวลองดูนะคะ แล้ว อันนี้ มันอาจจะประกอบไม่ได้นิดนึงนะคะ เดี๋ยว เราว่าเราข้ามไปกล่องอื่นกันดีกว่าค่ะ
ไม่ค่ะเราปิดคลิปก่อนค่ะ 9 นาทีกว่าไม่ทันในกล่องอื่นไม่ทันนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไป สำหรับ EP 2 นี้นะคะ เดี๋ยว เราไปเจอกันที่ EP 3 สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย